ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆ นะจ๊ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องหลายคนเพิ่นโทรเข้ามาสอบถามว่าบักถั่วมันเป็นแบบใด คืออยากเบิ่งหน่วยใกล้ๆ แท้ คืออยากเบิ่งคักๆ แท้พี่น้อง บักถั่วเป็นบักถั่วพุ่มเด้อพี่น้อง บ่มีค้าง เป็นบักถั่วฝักยาว บ่แม่นบักถั่วปี เว้าให้พี่น้องฟังชัดๆ ว่ามันบ่แม่นบักถั่วปี ตอนนี้อีหล่าก็ใกล้สิได้เก็บแนวแล้วเด้อนี่ แต่ว่าเม็ดแห้งก็มี ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ โทรเข้ามาได้ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้ เป็นบักถั่วพุ่มบ่มีค้างนี่ล่ะพี่น้อง เป็นบักถั่วฝักยาวนี่ เบิ่งหน่วยมันติล่ะนี่ หน่วยสีขาวบ่แข็งบ่หยาบพี่น้อง กรอบเนื้อหลาย ตำแซ่บ น้ำหลาย จั๊วๆ เลยนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ หน่วยก็กรอบดีดี ที่สำคัญดกเป็นตาหน่ายพี่น้อง พุ้น เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกก็เป็นซ้อนๆ หน่วยที่เกิดไปแล้วก็คือที่อันเฮาสิเอาไว้เก็บพันธุ์เด้อนี่พี่น้องนี่ มื้อนี้ก็คงสิได้เก็บพันธุ์ตากเนาะนี่ เบิ่งหน่วย หน่วยใหญ่นี่ หน่วยใหญ่ หน่วยกรอบเป็นตาแซ่บ นี่มื้อนี้ละสิได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ ตากแห้งสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจ กะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กะต่า ปลูกไว้ซื่อๆ นำข้างเฮือนข้างซาน บ่ต้องไปหาไม้หาค้างให้มันยุ่งมันยากให้มันเมื่อยพี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ หน่วยเป็นตาสะออนคือหยังพุ้น ดกดกหลายหลาย ดอกเป็นซ้อนๆ อยู่ หน่วยก็กรอบก็ดีแล้วนี่ สังเกตเบิ่งคักๆ โลดพี่น้องนี่ ถ้าเป็นบักถั่วปีนั่นสิหน่วยสั้นๆ เขียวๆ แข็งๆ เนื้อบ่มี มีแต่กระดูก อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ คนละแบบ คนละแนว คนละพันธุ์ ให้พี่น้องเบิ่งติล่ะนี่ เบิ่งกันชัดๆ เลย พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยอวบเด้อพุ้น พุ้นพี่น้องนี่ หน่วยใหญ่อวบบ่แข็งเด้ พี่น้องเบิ่งชัดๆ เลยนี่ นี่ บ่แข็งบ่หยัง กรอบดี พุ้นเบิ่ง สังเกตเบิ่งเลยนี่ อันนี้คืออีหล่าเก็บไว้ทำพันธุ์ก็มี เอาไว้กินก็มีเด้อพี่น้อง ขายนำก็มี สำหรับผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ เอ้ย ไผสนใจเม็ดพันธุ์ ต้นพันธุ์ ว่าซั่นพี่น้อง นี่ เบิ่งหน่วยสีขาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นสีเขียว ถ้าสีเขียวนั่น พี่น้องหลายคนโทรเข้ามาสอบถามว่ามันเป็นแบบเขียวๆ บ่ค่ะ แบบเขียวๆ บ่เอาเด้อ มันแข็ง เพิ่นว่า ตัวนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ก็สิมีหญ้ารกแหน่จักหน่อยดอก นี่ ก็สิเว้าได้บอกได้ก็คืออีหล่าปลูกเอง เฮ็ดเอง ฮู้เอง นี่พี่น้องนี่ นี่เบิ่งหน่วยมันนี่ นี่ เป็นทั้งเกษตรกรผู้ปลูกเอง ผู้กินเองเด้อ นี่พี่น้องนี่ ใครสนใจเม็ดพันธุ์ บ่โทรเข้ามาสอบถามกะทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นี่ พุ้น เอ้ย หน่วยมันยาวว่าซั่นนี่ ตาสะออนคือหยังนี่ ผู้ใดสนใจกะทักเข้ามาโทรเข้ามาเด้อ นี่ บ่แม่นเว้าโพดเว้าอันนี้เด้พี่น้องพี่ นี่ เบิ่งหน่วยมันติล่ะพุ้น ตั้งขี้ดินไปเลยนี่ ถั่วฝักยาวนั่นล่ะพี่น้องนี่ นี่ นี่ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะจ๊ะ ใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ ขายราคาแบ่งปันให้พี่น้องเฮาไปปลูกไว้กินนำเฮือนนำซานนี่แหละ ปลูกใส่กระถางก็ได้ก็ดีนี่พี่น้อง เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ พุ้นนะ เบิ่งความดกของเพิ่นพุ้น อันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์เด้อพี่น้องนี่ อันที่โวบเฮาก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์นี่ นี่หน่วยขาวบักใหญ่หนึ่งพุ้น ตาสะออน สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามา โทรเข้ามาสอบถามได้นี่ ปลูกไว้ห้าต้น 10 ต้น ห้าหลุม 10 หลุม ไว้นำข้างเฮือนนี่ หดน้ำแน่ ใส่ฝุ่นแน่ก็ได้กินแหละพี่น้องเอ้ย บ่ต้องซื้อเขาจักหน่อยนี่ บักถั่วแพงนี่ บ่ทนซื้อนี่ เหลียวเบิ่งติล่ะพี่น้อง หน่วยเฮ็ดซากลากอยู่พุ้น สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องชมเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถาม หรือโทรเข้ามาสอบถามได้จ้า